ไปร่วมอนุโมทนาบุญนะคะกับข่าวของวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ ก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ออนไลน์ พร้อมทั้งจัดพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เพื่อบูชาพระรัตนตรัย เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ โดยมีคณะสงฆ์และสาธุชนจากทั่วโลก ร่วมพิธีกรรมออนไลน์ผ่านระบบซูม และยังมีพุทธศาสนิกชนบางส่วนเดินทางมาร่วมพิธีกรรม ณ ศูนย์กลางพิธีสภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย โดยได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ นำปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อ โดยนำใจมาหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่ เจ็ด ตามหลักวิชา เพื่อให้ใจของทุกท่านมีความบริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายอาคาร แปดสิบ ปี บูชาธรรมหลวงพ่อธัมมชโย และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานค่ะ ส่วนในภาคบ่ายเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เพื่อบูชาพระรัตนตรัย เนื่องในวาระพรรษาแห่งการบรรลุธรรม โดยคณะเจ้าภาพได้ร่วมกันจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย พร้อมทางได้ร่วมกันอธิษฐานจิตตั้งผังสำเร็จ ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความปลื้มปิติของคณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกท่าน ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ จากนั้นพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายท่านประธานสงฆ์ก็ได้เมตตานำผู้มีบุญทุกท่าน ปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อ เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส และได้อ่านทบทวนโอวาท โดยมีใจความโดยย่อว่า บุญทุกๆบุญเราต้องทำจึงจะได้ แต่ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้ ซึ่งบุญที่เราต้องทำนั้น ก็มีตั้งแต่บุญประจำเทศกาล บุญประจำปี บุญประจำเดือน บุญประจำอาทิตย์ บุญประจำวัน และบุญที่ต้องทำตลอดเวลา นี่เป็นสิ่งที่เราต้องทำ เพราะเราเกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงบุญสร้างบารมี นอกจากนี้ท่านยังได้เทศสอนธรรมะอันทรงคุณค่าด้วยค่ะ สำหรับการปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์ ทางวัดพระธรรมกายได้จัดเป็นประจำมาอย่างตลอดต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมที่วัดพระธรรมกายหรือวัดใกล้บ้าน ด้วยการมาปลูกฝังศีลธรรม และวัฒนธรรมชาวพุทธที่ดีให้เกิดขึ้นแก่ตนเองและบุคคลรอบข้าง นับเป็นการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองด้วยค่ะ ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับยอดกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะที่ได้ร่วมงานบุญวันอาทิตย์ออนไลน์ และร่วมพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยเพื่อบูชาพระรัตนตรัยด้วยค่ะ